ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของเรา New Smartphone Update วันนี้เรามีสมาร์ทโฟนที่หลายคนรอคอยและกำลังเป็นที่พูดถึงในวงการมือถืออย่างมาก นั่นคือ Oppo Reno เจ็ด Pro Max รุ่นใหม่ล่าสุดจากตระกูล Reno ที่มาพร้อมกับดีไซน์พรีเมียมฟีเจอร์สุดล้ำและประสิทธิภาพที่เหนือระดับสมกับชื่อเสียงของ Oppo ที่ไม่เคยทำให้แฟนแฟนผิดหวังเลยจริงๆ เมื่อหยิบเครื่องขึ้นมาครั้งแรก คุณจะรู้สึกได้ถึงความหรูหราและความบางเฉียบของตัวเครื่อง ตัวเครื่องทำจากวัสดุอลูมิเนียมคุณภาพสูงที่ให้สัมผัสเรียบหรู ตัวเครื่องบางเพียง เจ็ดจุดสี่ มิลลิเมตร และน้ำหนักเบาเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัมทำให้ถือใช้งานได้อย่างสบายมือ ด้านหลังของเครื่องมาพร้อมกับพื้นผิวแบบ Frosted Glass ที่ป้องกันรอยนิ้วมือได้ดี และกล้องหลังถูกออกแบบให้เรียบหรูตัดกับขอบโลหะที่ส่องประกายเมื่อโดนแสง หน้าจอของ Oppo Reno เจ็ด Pro Max ใช้จอ AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้วความละเอียด เอฟ เอช ดี บวกที่ให้สีสันสดใสและคมชัดรองรับอัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ทำให้การเลื่อนหน้าจอหรือเล่นเกมลื่นไหลไม่สะดุด การแสดงผล เอช ดี อาร์ สิบ บวกยังช่วยให้ดูหนังหรือวิดีโอมีความสมจริงและมีมิติยิ่งขึ้น ขอบจอทั้ง สี่ ด้านบางเฉียบจนแทบไม่มีขอบ ทำให้ประสบการณ์การรับชมเต็มตา กล้องคือจุดเด่นที่ Oppo ภูมิใจนำเสนอในรุ่นนี้ กล้องหลังหลักมีความละเอียดสูงถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลพร้อมเซ็นเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดร้อยเก้าสิบ ที่จับภาพได้คมชัดแม้ในที่แสงน้อย กล้อง Ultra Wide แปด ล้านพิกเซลสำหรับเก็บภาพมุมกว้าง และกล้องแมคโคร ห้า ล้านพิกเซลสำหรับถ่ายภาพระยะใกล้ได้อย่างสวยงาม ส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลพร้อมโหมด เอ ไอ Beauty ที่ปรับโทนสีผิวและแสงให้เหมาะกับใบหน้าโดยอัตโนมัติ เหมาะสำหรับสายเซลฟี่ที่ชื่นชอบความเป็นธรรมชาติแต่ยังคงความคมชัดระดับสูง ด้านประสิทธิภาพ Oppo Reno เจ็ด Pro Max ใช้ชิปเซ็ต Dimensity เก้าพันสองร้อย ห้า จี ที่ทรงพลังและประหยัดพลังงานมาพร้อมกับแรม สิบสอง กิกะไบต์ และหน่วยความจำภายใน สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ทำให้การเล่นเกมหนักๆ หรือการเปิดหลายแอปพร้อมกันไม่มีปัญหาเลย ระบบระบายความร้อนแบบ Vapor Chamber Cooling ช่วยควบคุมอุณหภูมิของเครื่องให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมแม้ใช้งานต่อเนื่อง แบตเตอรี่ขนาด ห้าพัน มิลลิแอมป์ชั่วโมง รองรับการชาร์จเร็ว SuperVOOC แปดสิบ ดับเบิลยู ที่สามารถชาร์จจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลาเพียงประมาณ สามสิบ นาทีเรียกได้ว่าทันใจคนยุคใหม่ที่ไม่ชอบรอนาน ระบบปฏิบัติการ ColorOS สิบสี่ ที่รันบน Android สิบสี่ ก็ได้รับการปรับปรุงให้ลื่นไหลและตอบสนองไวกว่าเดิม พร้อมฟีเจอร์ใหม่ๆ เช่น Smart Sidebar Always On Display แบบปรับแต่งได้ และระบบความปลอดภัยขั้นสูง นอกจากนี้ Oppo ยังให้ความสำคัญกับระบบเสียงและการเชื่อมต่อ ลำโพงสเตอริโอคู่ที่ปรับจูนโดย Dolby Atmos ให้เสียงคมชัดและสมจริงขณะดูหนังหรือเล่นเกม รองรับ Wi-Fi หก อี และ Bluetooth ห้าจุดสาม เพื่อการเชื่อมต่อที่รวดเร็วและเสถียร Oppo Reno เจ็ด Pro Max ยังมาพร้อมกับฟังก์ชันกล้องวิดีโอระดับมืออาชีพ เช่น เอ ไอ Highlight Video Ultra Steady Mode และ Portrait Video ที่ช่วยให้ถ่ายวิดีโอได้คมชัดสีสันสวยสมจริงแม้ในสภาพแสงน้อยหรือขณะเคลื่อนไหว ตัวเครื่องยังกันน้ำกันฝุ่นตามมาตรฐาน ไอ พี หกสิบแปด เพิ่มความมั่นใจในการใช้งานทุกสถานการณ์ สุดท้าย Oppo Reno เจ็ด Pro Max ยังโดดเด่นด้วยระบบ เอ ไอ ที่ฉลาดขึ้นกว่ารุ่นก่อนทั้งในการปรับภาพการจัดการพลังงานและการเรียนรู้พฤติกรรมผู้ใช้เพื่อมอบประสบการณ์ที่เป็นส่วนตัวและลื่นไหลที่สุด สมาร์ทโฟนรุ่นนี้จึงไม่ใช่แค่เครื่องมือสื่อสาร แต่เป็นคู่หูเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ทุกด้านของชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะใช้ทำงานเล่นเกมถ่ายรูปหรือดูหนังก็ให้ประสบการณ์ระดับพรีเมียมอย่างแท้จริง และนี่คือความลับของสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่หลายคนกำลังพูดถึง Oppo Reno เจ็ด Pro Max ถ้าคุณชอบการออกแบบหรูหรากล้องคุณภาพสูงและประสิทธิภาพระดับเรือธงนี่คือรุ่นที่คุณไม่ควรพลาดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง New Smartphone Update เพื่อไม่พลาดการอัปเดตสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ก่อนใคร ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ